ครับ มื้อนี้พามาเก็บผักหวานต้นเก่าอยู่สวนในสวนครับ พ่อเก็บแล้วครับ มางวดนี้มีแมง มากินใบน้ำครับ โอ้มือผู้หายเลย มือด้านหมด แมงสางงอบครับ มือคนเห็นงานนี่ทีอะ ทั้งด้านทั้งดำ ทั้งด้านทั้งดำ เก็บมือเดียว ลิเอาลิเอา หดน้ำซอย เก็บออกหมด ให้แตกไหม แตกเอาใหม่ เดี๋ยวขี้งัวมาใส่อยู่ครับนี่ เจ้าขี้วัวมาใส่อยู่ ผักหวานป่าแท้ครับเกิดเอง ตะพร้อมป่าครับ ไม่ได้เอามาปลูก เกิดเองตามธรรมชาติ ใส่ถุงก่อน ซุ่มผมซื้อมา ผมก็เอามาปลูกแน่หรอครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ปลูกมาซื้อผักหวานป่ามาเม็ดมาเพาะเอง เอามาปลูก บ่มีต้นพี่เลี้ยงครับใส่ ต้นไม้ในธรรมชาตินี่ เป็นพี่เลี้ยงเลย เสียงรถนะครับเพราะว่าหน้าอยู่ไฮหน้าสวนนี่ติดทาง เส้นไป อำเภอประจักษ์ศิลปาคมครับ ไปทางหนองหาน อำเภอหนองหาน ลัดออกสกลก็ได้ครับเส้นนี้ บ่ต้องเข้าอุดร เส้นไปทะเลเที่ยวทะเลบัวแดงครับ เส้นนี้ ทางผ่าน ทางผ่านทางผ่าน ที่นี่ที่อยู่แดน เป็นเขตแดนครับ ประจักษ์กับอำเภอกุมภาวา หน้าอีกฝั่งหนึ่งกับฝั่งนู่นกับเป็นของประจักษ์ครับเขตนี่ของกุมภาวาปี ทางพา หน้าครับ นี่ก็แตกครับ นี่ต้นนี่ ต้นที่มันล่ม ต้นแรกต้นที่มันล่ม แล้วมันแตกหนอขึ้นมานี่ แตกแหนงแตกหน่อขึ้นมา อันนี้ต้นแม่ครับ ยอดบ่งามปานใด อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับ สงสัยเกิดจากหากครับนี่ต้นนี้ มันหากต้นนี้หรอมาเกิดที่นี่ เก็บออกเก็บออก โอ้ ได้แกงแล้ว ได้แกงแล้วได้แกงแล้ว นี่ครับผ้าเบื้องผักหวานที่ผมปลูกเพิ่ม นี่ครับ อีกบ่โดนก็จี สลัดเม็ดแล้วครับนี่ เขียวๆนี่ แล้วก็ยอดแล้วเอามาหลายหลุมอยู่ครับ เป็นป่าธรรมชาติครับ นี่ครับ หนึ่ง หลุมหนึ่ง กำลังเขียวเดี๋ยวก็สลัดที่สลัดแล้วครับนี่ บ่เกินอาทิตย์หนึ่งครับนี่ แล้วก็แตกยอดแล้ว แล้วก็มียอดแล้วไม่เกินอาทิตย์ แล้วก็สลัดแล้ว ปลูกไว้หลายหลุมอยู่ครับ นี่ครับ ไว้หลายอยู่ นี่ก็หลุมหนึ่ง นี่ก็หลุมหนึ่ง พูนอีกไปอีกสามหลุม ถ้าเบื้องต้นที่ผมนมไว้ แตกแล้วครับนี่ เห็นใบออกมานั่นแล้ว ใบออกมาแล้วต้นนี้ นี่ ต้นนี้ก็แตกคือกันครับกำลังเห็นใบปิมๆออกมา นี่ครับ เห็นใบปิมๆออกมาแล้ว นี่ตะผักหวานป่าเลยครับนี่ตัวหนึ่ง เป็นผักหวานป่า คือกัน แล้วก็นี่ตัวหนึ่ง นี่ที่ลิใบไว้ เก็บเลย มันยาวนี่ ธรรมชาติธรรมชาติ ไว้ก็มีครับไว้ก็มาปลูกไผ่ก็มาปลูก อันนี้ ต้นมะขามป้อม นะครับไว้ ไม่ไผ่ไม่ติ้ว แถม ได้แกงแล้ว พูนครับหน้า อันนี้เป็นในสวนครับ มันไหว พูนปากหนัดอยู่คุณ กับมองปลูกเงาะ ปลูกอยู่ในสวนสวนอยู่หน้าอยู่หน้าที่สวนอยู่ที่นา คุณครับ ป้าบักนัด นี่ อันนี้ผมก็มาปลูก เม็ดผักหวาน หลุมหนึ่ง หลุมนี้ผมใส่หาในเลยครับนี่ หลุมนี้ใส่สาม อันนี้ก็สามเม็ด นั่นก็สองสาม คุณครับ อืม ปลาบักนัด ปลูกต้นเงาะอยู่ข้างหันครับ นี่ของแถมน้ำ หมกม่วง ทองดำกับหมกม่วงเอิกล่อง ยังเก็บบ่ทันหมดครับ ม่วงทองดำ ทองดำ ทองดำ ทองดำหมด คลิปนี้ก็แค่นี้กันนะครับ ขอบคุณครับ